ใจเตรียมไม่ตกเบอร์พุ่มพวงนี่มันกวนไหมนี่กู อันเนอะ ถึงทีนี้
กาทีนี้ก็บังเอิญวันนั้นแล้วก็มาบนกูไปสวด
บนไปสวด
บนไปสวด ทีนี้เนอะ มึงคิดแล พระกูไปรูปเดียว นี่ก็ทำกับข้าวเลี้ยงพระ มึงคิดแล ผัดไส้หมู คั่วกลิ้ง ต้มไก่ ต้ม โอ้ ครักครัก กูฉัน มึงนึกสภาพแต่งูเหลือมคลืนหมูเถื่อนนะ
ในพันพรือไอ้งูเหลือมคลืนหมูเถื่อน
กินไปไหนไม่รอด นอนคาที่เลย
นอนคาที่
นอนราว 2 ชั่วโมง กูกินอิ่ม ทำท่าหลบวัด พอยกย่างอีหลบวัดเจ้างานกู เอาแล้วหลวงเท่งไปไหนแม่ อย่าตาตี
อย่าตึงเท่งนะ อย่าตาลูก
แล้วผมว่าไหนเป็นดักพิงอ่ะ
ว่าอย่าตาไม่เป็นเหรอ ไอ้ตึงมึงทำพรือ
กูโบดร้าย กูทำเป็นลม
ทำเป็นลม
กูทำตาเหลือก เข้า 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 อยากลังพลึกพลึงพลวม เป่งปัง เป่งปัง
ไอ้ไหนพลึกพลุงพลวมเนี่ยเป่งปังพรือ
กะแล้วข้างหลังยังแต่ม่านจะยังกว่า
ไอ้ไร
ที่พระนั่นแหละ พอพลึกพลึงพลวมพอหลัง หมาแปดตัวรุมควัดได้สึกตั้งแต่หั้นแหละคนนะ
ไอ้พอเนี่ยถึงจะอยู่สักปี 2 ปีแล้วกูทำเรียนนะสักรุ่น
รุ่นไร
รุ่นหมาตะลุม
ก็
ขอบพระคุณแฟนๆ คืนนี้หนังให้กำลังใจมากันมาก
มากันมาก
นี่บางคนมาถึงว่าแม่หนังไรวะ อัน บางคนว่าหนังบึ้มมั่ง บางคนว่าหนังเบิ้ลมั่ง
อันนี้ตกลงชื่อหนังไร
หนังสองทีครับ
สองทีพรือ
เบิ้ลเลย
อ๋อ นี่ก็ขอบพระคุณครับ หนังมากันมาก คืนนี้มาให้กำลังใจก็ขอบพระคุณแฟนๆ อย่ารีบกลับ หนังไม่เลิก พี่น้องอย่าเลิกพวกใจนะ เดี๋ยว นี่หนังเบิ้ลปีนี้บอกให้พี่น้องฟังว่าป้ายแก่สักนิดเนี่ย อัน ถึงหนังแก่ๆ นี่กะแก่เล่ไปไหมนะ อัน มอบสักหนึ่งผลงานเพลงอ้อนแม่ยก อัน นี่ที่จริงคอยรับหนังเดียวหน่อย แต่หนังเดียวไม่ว่าง อัน ไม่ได้มา
หนังเดียวไม่ว่าง
ใช่ ไปผลิตเมียน้อย สักหนึ่งผลงานเพลง มอบเพลงนายหนังแก่ๆ ก่อนร้องเพลงหน้าโรงยังกี่คน ปรบมือดังๆ สักครั้งครับ ขอบคุณครับ
เสียงปรบมือนี้เปลี่ยนเป็นไวตามิ้ลได้ปะ
ใช่
อ๋อ หรอยกินไวตามิ้ล เพราะกินไวตามิ้ลมีโปรตีน เราจะโต เราจะโต
แม่ตีว่ามือขึ้นกัน อ่ะ ดนตรีขึ้นทีน้อง
สาวๆ ขอเสียงกรี๊ดหน่อยเร็ว อ้าว เฮ้ย
เดี๋ยว กูเข้าไม่ถูก เดี๋ยว เอาขึ้นหัวมันเหมือนที่มันดอก ไม่ปลื้มปีพี่เองนี่พอดีว่าง 3 เดือนแล้ว อันกูปลูกแต่ผักนี่ทีนี้ไม่จะได้ทำงานบ้านเลย
เอาดนตรีขึ้นใหม่ เอาเนื้อเน้นๆ นะ เนี่ยตูดแมว 3 เดือนแล้ว คืนนี้คืนแรกเลยเล่น อันนี้นั่นเนี่ย ยายเปลี่ยน เมื่อกี้พอยายเปลี่ยน
นายหนังแก่ๆ นะ นายหนังแก่ๆ แค่แลไปพลางพลาง หนังน้องเดียวไม่ว่าง แค่แลไปพลางพลางคอ ถ้าแลไม่ได้ แล้วค่อยแยกย้ายไปนอน ทนนั่งแลสักพักก่อน ถ้าโหนอนแล้วค่อยไป นายหนังเก่าๆ ถึงคราวต้องโรยรา ท่านผู้ชมบางตา เจ้าภาพรับมาขอพาหนักใจ เสียงบนกันเจียว นอกจากหนังเดียว กูแลไม่ได้ เสียงมันเหมือนเอกชัย ได้ยินแล้วใจมันพอ โอ้ย มันหนักใจ เล่นไปคิดไป จะทำอย่างไรเล่าหนอ มุกลกไม่ผ่าน เสียงมันหวานไม่พอ ใจนายหนังเริ่มท้อ ขอเรานี่หนอ ไม่ทันเด็ก สัก 2-3 ปี ตอนน้องพี่ไม่ต้องการ ผมค่อยยบนอนบ้าน ทำงานทำการ ซอกแซกซอกแซก หานเคยแน่น บัดนี้มันยับ อีปลอกแปลก รู้ว่าเชยไม่ทันเด็ก ค่อยหลบไปแขวกขี้ยาง
น่าเอ็นดู
ใครว่าหนังเบิ้ลยังอยู่รอด เสียงกรี๊ดดังๆ สักครั้งครับ ฮ่าฮ่า หรอยแควนกูประเทศเนี่ย
ชัดเจนเลย เราจะโต เราจะโต
โอ้โห มันหนักใจ เล่นไปคิดไป จะทำอย่างไรเล่าหนอ มุกล็อกไม่ผ่าน เสียงมันหวานไม่พอ ใจนายหนังเริ่มท้อ ก็เรานี่หนอ ไม่ทันเด็ก สัก 2-3 ปี ถ้าน้องพี่ไม่ต้องการ ผมขอยบนอนบ้าน ทำงานทำการซอกแซกซอกแซก หานเคยแน่น บัดนี้มันเริ่มปอกแปก รู้ว่าเชยไม่ทันเด็ก คอยหลบไปแขวกขี้ยาง เสียงปรบมือหน้าเวทีไม่ดังพลั่ว เท่งยังไม่ตกคอหลบขึ้นเด็ดขาด ขอบคุณครับ
เดี๋ยวโกแรงบ้านนู้นก็ใกล้จอกจะนี่ เดี๋ยวโก เพื่อรู้แกให้กัน ได้ให้ไปจากลูกนะ คุณเลยดำเนิน